คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับคนหิวโหย และต้องการอาหารกลางวันฟรี ในยุคข้าวยากหมากและหมูแพง อาจมีคำไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ควรได้รับคำแนะนำในการชม และการถ่ายทำอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมต้องอยู่กับไอ้นี่แล้ว
ไป
พักกลางวันเป็นรายการที่จะชวนพี่ๆน้องๆชาวออฟฟิศมาเล่นเกมง่ายๆกัน โดยมีรางวัลเป็นอาหารสุดพิเศษให้ผู้ชนะกินฟรีๆเยาะเย้ยผู้แพ้กันไปเลยในมื้อกลางวันนั้น
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ
กับพักกลางวันกันอีกหนึ่งรอบนะฮะวันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมต้องอยู่กับไอ้นี่แล้ว
มีแนะนำตัวยังไง
อะไรล่ะ
แนะนำตัว
เหมือนเหมือนมันมีของอ่ะ
เออผมรอมานานแล้วเนี่ย
มันเตรียมมาจากบ้านอ่ะ
อ่ะโอเคโอเค
เตรียมมุกอยู่
อย่าให้เสียเวลาก่อนที่เข้าจะเข้าไปบอกของรางวัลอาหารในวันนี้กันแนะนำตัวกันอีกสักรอบครับทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บพีคๆเลยพีคๆไว้สุดท้ายพีคๆไว้สุดท้าย
อ่าอ่าไป
ผมตือครับผมเทพเต่าเทพเต่าถ้าเกิดคนทุกคนได้ดูนะครับ
อ่า ไก่ไก่ของไอ้สัส
แพ้นะคะแชมป์เก่านะคะ ถ้าเกิดทุกคนได้ดู
เอาแล้วผู้ชมจับตามองแล้วตรงนี้
อย่าว่าแต่เขากูก็จับ <laughs> กูก็จับแล้วแบบไม่มองมึงเลยอะ
เยอะเยอะเยอะดูฝืนนะ เฮียไม่น่าเล่นเลย สวัสดีครับผมต่อตั้ง
อ่ะโอเคนะฮะ ก่อนอื่นที่จะบอกของรางวัลวันนี้ ผมจะให้พวกคุณอ่ะจิบน้ำกลั้วคอก่อนเพราะว่าเกมเนี้ยมันจะใช้เสียงเยอะมาก
อืม
เชิญฮะรางวัลวันนี้
ทำไมเราต้องทำตามเขาวะ
เพราะว่ามันเป็นเกมเร็ว
เกมไง
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง
รางวัลของเราวันนี้นะครับเป็นเมนูเซตอาหารกลางวันจากร้านเย็นตาโฟทรงเครื่องโดยอาจารย์มัลลิกานะครับประกอบด้วยแกงเขียวหวานไก่น้ำพริกไข่ปูหมูทอดข้าวสวยแถมด้วยของหวานคือบวชกะทิมันม่วงนะฮะสนนราคานี่คือสองร้อยแปดสิบบาทนะฮะเท่ากับผมกินข้าวสองมื้อเลยนะครับมื้อนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนอ่ะเรามาเริ่มบอกชื่อเกมและกติกากันนะครับ
เอาว่ามาว่ามา
เฮ้ยใครปิดไฟเฮ้ย
ตอน ตอนเนี้ย
เกมในวันนี้นะครับคือแข่งฟลิป ฟลิปอะไรฟลิปขวดน้ำเปล่าที่พวกคุณเพิ่งกินกันเนี่ยเมื่อกี้
เย้
โอ้โห
ห้ามกินแล้ว
ไม่ไม่
โอ้โห
แล้วแล้วดูคนนี้
แล้วกูจะเหลืออะไรให้ฟลิปอ่ะ
กินซะหมดเลยเนี่ย
อาจจะไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากก็คือการโยนขวดและให้ขวดมันตั้งเหมือนเดิมอ่าโอเค
อ่า นี่เขาเล่นกัน
โดยแต่ละคนนะครับจะได้รับเวลาคนละสองนาทีแข่งกันฟลิปขวดน้ำของตัวเองใครฟลิปแล้วขวดน้ำตั้งได้จำนวนครั้งมากที่สุด สองอันดับแรกจะเข้าไปชิงชนะเลิศแย่งอาหารกันอย่างผู้หิวโหยนะครับผมจะขอเรียงลำดับจากเสี่ยตือไปก่อนเลยนะครับ
ชิงด้วย เอ๊ะ ได้
ได้ครับ
ผมเหรอ
พร้อมแล้วนะครับจับเวลา
มันเล่นอย่างนี้
เฮ้
ดัง มันเหลือน้อยไปอ่ะ
ช่วยไม่ได้
เนี่ย
ไม่ใช่ความผิดกู
หัวหัวมันอะ
ใครใช้มึงหิวน้ำ
ไอ้เหลือ ไอ้แก
หนึ่งแต้ม
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งแล้ว สอง
สองสองสองเอาว่าจับทางจับทางได้แล้วจับทางได้แล้ว
น้ำเพิ่มปะวะ
เฮ้ยพี่ไม่ได้บอกห้ามเติมน้ำนี่หว่า
สองนาทีใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะงง
สี่
สี่สาม สอง
เฮ้ย
หมดเวลาได้ส่งแต้ม ได้ค่ะ
เสียตือ
สองแต้ม
ยกฟลิปแล้วขวดตั้งได้สองครั้งนะครับสองคะแนน
ตบมือสิ
โอเคลำดับต่อไปนะครับใครครับน้องแพรนะครับมาให้เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยนะครับไป
เฮ้ยได้ได้อยู่นะเนี่ยเฮ้ยน้ำเยอะนี่ได้เปรียบว่ะ
เชี่ย
แล้วบอกให้ยืนนะ
เออแล้วบอกไม่
นี่ยืดแล้ว
อ่ารอดู
เฮ้ยไม่เอาสักอันเหรอ
มัน เออมันต้องมีสักคะแนนแล้วนะ
แป๊บนึง
กี่กี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้วเนี่ยถอด
กูว่าพอไว้นี่แหละ
เอาแล้วเอาแล้วโทษโทษแว่นตาแล้วนะ
ไว้แล้วว่ะจับ ด้วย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 
โทษแว่นตาแล้วนะเมื่อกี้
A few moments later.
อยู่
เฮ้ยได้แล้วเกือบ
เออ เออ
หมดเวลา ปรับน้องแพรนะครับฟลิปไม่ได้สักครั้งเดียวเอาครับ
แนะนำตัว
คนสุดท้ายนะครับต่อตามนะครับเพียงแค่ถ้าฟลิปได้แค่ครั้งเดียวก็จะเข้าไปท้าชิงกับเสียตือนะฮะ
มา
ท่องไว้นะครับแค่ครั้งเดียวเท่านั้นภายในสองนาทีเตรียมพร้อมนะครับ
เดี๋ยวก่อน
เวลามันเกินแล้วมึงเอาอะไรอีกเนี่ย
นักสนุกนักสนุก
ปรับแพ้แบบวางวางยาคนอื่นอะ
พร้อมนะครับ ห้าสี่สามสอง
อ่ะลำบากตามภาพอีก
ไป นี่โง่แล้วโชว์โง่แล้วไอ้เหี้ย
อะไร อะไร ก็มาเอาดิ
พี่โง่มาก
มันก็ต้องมีพลิกกันบ้าง
แป้งแม่งไม่ช่วยอะไรเลย
แป้งแป้งแหละที่ผิด
ไม่ใช่แป้งหรอกตัวมึงนี่แหละ
เฮ้ย
สิบวิ
มันสามสิบวิแล้วนะ พี่อย่ากดดัน
สิบวิ สี่ สามสองหมด เวลา
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน
อ่ะโอเคนะฮะสรุปว่า ด้วยความกระจอกของผู้เล่นเราทำให้สคริปต์ผมต้องเปลี่ยนหน้ากองนะฮะตอนนี้ผมมอบรางวัลข้าวไปเลยครับให้เสียตือนะครับชนะไปเลยชนะไปเลยเพราะคุณชนะคนเดียว
อุตส่าห์เตรียม เตรียมตัวชนะนะเนี่ย
แต่
ประกาศใหม่นะครับประกาศใหม่
ผู้ชนะได้แก่
เร็ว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  วิ
โอเคนะฮะสรุปแล้วเกมนี้สั้นมากนะฮะตัดจบให้ผู้ชนะเป็นเสียตือไปเลยเพราะว่าทำฟลิปได้อยู่คนเดียวแต่
ว
ถึงแม้จะมีผู้ชนะแล้วเราจะยังไม่จบแค่นี้นะฮะ เราจะขยี้ความกระจอกของทั้งสองคนด้วยการให้เล่นเกมที่เหลืออีกหนึ่งเกมนั่นคือเกมฟลิปแต่เป็นการฟลิปแก้วนะฮะฟลิปแก้วในที่นี้คือผมจะเอาแก้วคว่ำบนโต๊ะและให้ทุกคนใช้นิ้วกระดกปึ้ม และให้มันฟลิปกลับกลับมาคว่ำที่เดิม
ใช้อย่างอื่นกระดกแทนได้ไหมพี่
อ่า อยากสมัครใจจะเล่นพร้อมกันเลยหรือว่าจะเรียงคนทีละคน
เอาพร้อมกันเลยมามันวัดกันเลยพี่
อ่าวัดกันเลยใช่ไหมเฮ้
ช่วยกันละ
หนึ่งนาทีนะครับวัดกันเลย ให้เห็นความกระจอกกันซึ่งซึ่งหน้ายังไอ้สัตว์
เอายัง
เตรียมตัวห้าสี่สามสองไป หนึ่งตั้มหนึ่ง
เฮ้ย
ตั้มสอง
เฮ้ยน้องน้อง
ตั้มสาม
เฮ้ยแพ้
ตั้มสาม
หนึ่ง
แพ้หนึ่งอ่า
สี่
ตั้มสี่ ตั้มห้า
เดี๋ยวเกมต่อไปมึงรู้เดี๋ยวก่อน สอง
แพ้สองตั้มหก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองแพ้
เออ ตั้มหก
เริ่มไม่ได้แล้ว
ตั้มเจ็ดใช่ไหม
อะไรวะเนี่ย
แพ้สี่แพ้ห้าแล้วแพ้ห้าแล้วแพ้ห้าแล้ว
อ่า
เฮ้ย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 หลังๆไม่ได้สักอันเลยเนี่ยเฮ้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 ย
อ่า
เฮ้ยแพ้หกแล้วเท่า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 
เอ้ยเข้าเลยเท่ากันแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ใจร่มๆใจเย็นๆใจเย็นๆเท่าเจ็ด
นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยแพ้เจ็ดแพ้เจ็ดแพ้เจ็ด
เอ้ยเท่าตั้มแปด แปด
แปดแปด
เจ็ด หก ห้า
ไปทีเดียวไปทีเดียวไปทีนึงไปทีนึง
สี่ สาม สอง หนึ่ง
เฮ้ยเก้าเท่ากัน
จบไป
เก้าเท่ากัน เก้าเท่ากันแพ้เก้าเออ
เท่ากันเลยเหรอ เย็ดเค เนื่องจากเมื่อกี้ความกระจอกเขาเสมอกันเราจะไม่ยอมให้มีใครความกระจอกมันเสมอกันเรามันต้องมีกระจอกที่สุดกับรองกระจอกเพราะฉะนั้น sudden death คราวนี้
โดนแน่โดนแน่
เราจะให้เขา flip เพียงแค่หนึ่งครั้ง sudden death นะครับหนึ่งครั้งเท่านั้นใครคว่ำก็คือชนะไปเลยห้า สี่ สาม สอง
เหี้ยล้มว่ะ
ไป
เห็นเลยนะ เข้าหน้ากูเนี่ย
ต่างคนต่างไม่ยอมกระจอก sudden death ครั้งที่สองนะครับห้า สี่ สาม สองไป
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้น้องใจเย็น
โอเคต่างคนก็ยังไม่ยอมเป็นกระจอกที่สุดเช่นเดิม
ไม่เอาออกเลยอะ
sudden death ครั้งที่สามนะฮะ
ผมเบื่อคนกระจอกจริง
ห้า สี่ สาม สอง ไป
กระจอกเลย
ทำไมกูกระจอกไงวะ
โอเคต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้นับเลยยังไม่ได้นับเลยฟังฟัง
มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ
sudden death ต่อไปนะครับกระจอกครั้งสุดท้ายห้า สี่ สาม สองไป
ดวงดวงมันจะกระจอกเหมือนกันนะ
เออเวลามันจะยืดยาวจนเกินไปขอตัดสินให้ทั้งคู่กระจอกเท่ากันนะฮะเกมนี้
เย้ เฮ้
สำหรับเกมช่างฟลิปในวันนี้ได้มาแล้วนะฮะกับแชมป์นักฟลิปของเราวันนี้ก็คือเสียตือนั่นเอง รับไปเลยนะครับเมนูเซตอาหารกลางวันจากร้านเย็นตาโฟทรงเครื่องโดยอาจารย์มาริกานะฮะ ก็ฝากรายการน้องใหม่พักกลางวันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจชาวเน็ตด้วยนะครับรายการพักกลางวันของเรายังมีของดีๆให้กินฟรีอย่ารีรอนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ดูซิว่าคราวหน้าเขาจะเอาอะไรมาให้เรากินฟรีในตอนพักกลางวันอีกสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ผมผมไม่ยุ่งกับคนกระจอกครับผม